สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบันทิตาเลนไทยสงฆ์เลขที่ 29ม2/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัลยาพีเกาะเลขที่ 18ม2/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา พันชนะ เลขที่ 24 ม2/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธัญพรทองนอกเลขที่ 26ม2/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนภัสจัดนอกเลขที่ 23ม2/5 ค่ะ
พัฒนาชนบท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ตลอดรัชสมัย ไปกับเสด็จเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ ทุกภูมิภาคของประเทศนับตั้งแต่ พ.ศ. 2497 โดยเฉพาะในแถบที่ชนบททุรกันดารเพื่อทรงเยี่ยมเยียนซักถาม
2503 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ฟื้นฟูพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ได้เลิกร้างไปตั้งแต่ พ.ศ. 2479 และประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนพยุหยาตราชมาศก็ได้รับการฟื้นฟูเป็นครั้งแรก เพื่อถวายผ้ากฐิน
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี และทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 53 ตามประวัติศาสตร์ไทย ครองราชย์ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ด้วยพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จนสวรรคต เป็นประมุขแห่งรัฐที่ครองราชย์ยาวนานมากที่สุดตลอดกาลในประเทศไทย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทวีปเอเชีย
พระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชสมภพในราชสกุลมหิดล อันเป็นสายหนึ่งในราชวงศ์จักรี ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐ อันเป็นที่ซึ่งพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนี กำลังทรงศึกษาวิชาการอยู่ เมื่อวันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ นพศก จุลศักราช 289 ตรงกับวันที่ 5 ธันวา พ.ศ. 2470
พระราชพิธีทรงผนวชในรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชเสด็จออกผนวชเป็นเวลา 15 วัน ระหว่างวันที่ 22 ตุลาถึง 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2499 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ สมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงได้รับฉายาว่าภูมิพโลภิกขุ หลังจากนั้นพระองค์เสด็จไปประทับจำพรรษาณพระตำหนักปัญญา